สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาชมตลาดล่ำซำนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเดิน คงจะให้ดูเป็นบางอย่างนะคะเพื่อนๆกว้างมากๆเลยค่ะ ตลาดล่ำซำอยู่บางคูรัดนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ซื้อชุดเล็กชุดละ
ชุดเล็ก เคยซื้อชุดเล็กไป
หนูกำลังนึกหน้าพี่ไง พี่นะหนูบอกให้พี่ชิมดูก่อน
ก็เลยจะกลับมาซื้อชุดใหญ่
หนูบอกให้พี่ชิมชุดเล็กก่อน อร่อยพี่รับรองชุดใหญ่
ชิมแล้วค่ะ
หนูกำลังมองอยู่พี่ใส่แมสไงหนูมองใช่ไหมนะ
นี่ค่ะ
เนาะวันนั้นที่ซื้อชุดเล็กบอกว่าเอาไปลองชิมดูก่อน
ไม่ค่อยได้มา
ใช่ไหมตั้งแต่วันนั้นหนูก็ยังไม่เจอพี่
ใช่ ไม่ค่อยได้มาทานมากเลยเพื่อนๆของสดๆเลยนะคะ ใครชอบก็สั่งเลยค่ะ วันนี้เราจัดชุดใหญ่นะคะ
50ก็100พอดีค่ะ ค่ะได้ค่ะ1 โลค่ะ60 บาท อันนี้120ค่ะ
เดินตลาดเลยเพื่อน ตลาดล่ำซำค่ะ ดูของนะคะ ได้หลายอย่างเลยเพื่อน ข้าวซอย นี่เลยข้าวซอย ข้าวซอยก่อน เจอข้าวซอยแล้วค่ะทุกคน เต็มไม้เต็มมือหมดเลยนะคะ
เอาพี่ดู
ชุดหนึ่งค่ะ เอาไปชิมก่อน เจอของถูกใจแล้วค่ะเพื่อน ขอดูตำขนุน แกงขนุน แกงขนุน แกงใส่อะไรอ่ะ
ขนุนใส่กระดูก
กระดูกใช่ไหมอาถุงหนึ่งน่ากินมากเลยค่ะเพื่อน แกงขนุน ไม่เคยกินเลยค่ะ ลองซื้อกินก่อนถ้าอร่อยเดี๋ยวตามมากินอีก อันนี้ตำขนุนนะคะ
ต้องไปถ่ายนี่
แกงโฮะน้ำพริก น่ากินมากเลย <laughs> น่ากินทุกอย่างเลย เดี๋ยวเอาไปชิมก่อน ถ้าอร่อยจะตามมาซื้ออีก
น้องถูกใจของแม่แน่
ข้าวซอยหากินยากมาก
มันก็มีนะ แต่มันก็จะเหนือแต๊เนาะ
ใช่ ไปต่อค่ะทุกคน ของเต็มมือแล้วนะคะ หิ้วไม่ไหวแล้วค่ะ ได้อาหารมาเยอะเลย
เอาไปไหน
เอาของไปเก็บในรถก่อนนะคะ ของกินเยอะมาก สะอาดด้วยค่ะทุกคน ตลาดล่ำซำนะคะ เดี๋ยวของไปเก็บก่อนค่ะ เอาปลากะพงกับปลาแดง ปลาแดง อันนี้ไม่ได้ทารุณกรรมสัตว์นะคะคุณ AI อันนี้เรามาซื้ออาหารสดนะคะ อาหารทะเล ปลาหมึก กุ้ง กุ้งยังมีอยู่นะคะ
ถามได้เลยพี่ เนื้อสดด้านนี้เลย เอาเลยครับ ถามได้เลือกได้นะครับ
ร้านผักค่ะ อย่างเดียว ของเยอะมาก เยอะมากค่ะทุกคน จะเป็นโซนผักนะคะ ของกินเยอะมากมายค่ะเพื่อน กินไม่หมดนะคะ เดี๋ยววันหลังเรามาอีกค่ะ โอเคนะคะเพื่อน ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ